ปิดประตูขังครู เปิดให้ครูด้วย ครูจะกลับบ้านแล้ว คนไหนจะขังครู โอ้ เปิดให้หน่อย เปิดให้หน่อย เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้ร้องไห้นะเออนักเรียนพิเศษแกล้งครูนะคะ ชื่อเด็กชายบอสค่ะ แกล้งครูปิดประตูไม่ให้ครูออก ช่วยด้วย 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 คนไหนแกล้งครู คนไหนแกล้งครู คนไหนแกล้งครูเปิดประตูหน่อย เปิดประตูหน่อย แกล้งครูนะคะ เด็กเด็กพิเศษมาปิดประตู ห้องพัสดุไม่ให้ครูออกกลับบ้าน
อายุขันหมดแล้ว
ครูไม่ให้ครูออกมา มาปิดประตูกันครูเดี๋ยวครูกลับบ้านไม่ได้ทำไงฮะ ครูร้องไห้ทำไงอะฮะบอสอ๋อครูร้องไห้ทำไงอะมาปิดประตูได้ไงอะเอ้ยล็อกแล้วล็อกแล้วไม่เข้าไปแล้วล็อกแล้วจุ๊บเข้าไม่ได้แล้ว